10:41 นาที 10:41 นาทีสวัสดีญาติธรรม ทุกท่านทุกคนนะครับ ครับตอนนี้ ครับหลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์มาใกล้ถึงวัด ศรีโพชัยแล้วนะครับ
แม่ที่เราเดินตามหมู่บ้าน
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเราเอาว่าลงทานให้
โอ้
พี่นี้เดี๋ยวนี้
คุณแม่เอาลงทานมานะครับ เอาลงทานมา
ญาติผู้ติดตามว่ามีเขากิน
โอ้ ขอบคุณครับ คุณแม่บอกว่ากลัวผู้ติดตามไม่มีข้าวกินครับ
เดินตามน้องผู้บ้านอ่ะเอา
จับเลยครับจับสองมือจับเลยน้ำกันนะครับสาธุน้ำเด้อ
นะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็ธุดงค์มาถึง องค์การบริหารส่วนตำบล แสงพานะครับ <laughs> อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ สาธุสาธุนะครับหลวงตาท่านบอกว่าสาธุอนุโมทนาบุญ นี่นะครับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแสงพา อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงนี้จุดนี้แล้วนะครับเนาะ ซึ่ง วัดศรีโพชัย อยู่ด้านล่างนะครับโน้นนะครับตรงที่ผมลงมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมกัน ช่วงเช้านะครับ วัดศรีโพชัยจะอยู่ด้านนู้นครับ ครับนี่บรรยากาศด้านล่างดีมาก ต้องมาช่วงหน้าหนาวครับ หน้าหนาว นะครับปี63หลวงตาท่านธุดงค์มานี่หน้าหนาว ตื่นเช้ามานี่หมอกขาวเลยนะครับตรงนี้บรรยากาศดีมากครับ อันนี้คุณแม่แบกอาวุธคุณแม่เนาะ คุณแม่ครับ คุณแม่แบกอาวุธเหรอ
ใช่
เนี่ย คุณแม่แบกอาวุธนะครับเนี่ย
ตอนแรกเราขี่มันตอนนี้มันขี่เรา
<laughs>
ถ้าจะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยนักอยู่นั่นแหละ
หลวงตาบอกว่าหนักให้วางนะคุณแม่ วางไม่ได้เนาะเดี๋ยวไม่มีใส่เนาะ
วางไม่ได้ พอเท้าเจ็บก็ต้องเลือกหามัน ตอนนี้มันยังไม่เจ็บ
เอาห้อยไว้ก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ห้อยไว้ก่อน
ยังไม่ถึงเวลาเรียกใช้หรอกคุณแม่
แล้วตอนบ่ายนี่แหละ ตอนบ่ายแดดร้อนเนี่ยจะเรียกใช้มัน
ไอ้ วัดศรีโพชัยคุณแม่ได้มาบ่ปีนั้น
บ่เคย
บ่เคยมาบ่
เคยมาจาก
เป็นโบสถ์เก่าแก่ได้คุณแม่ นี่ หลายร้อยปีเด้
หมู่บ้าน
นี่
ที่เขาเห็น
แมนครับแมน ผมทายไว้แล้วคุณแม่
เขาสิพักนี่
ไอ้ตอนแรก หลวงตาสิพักนี่แหละบัดนี้พี่มันว่าเตลิด ไอ้เลยไปอีกหน่อยนึง เพราะว่าจุดนี้เป็น เมื่อปี63หลวงตาเคยมาพักจำวัดที่นี่คุณแม่ นี่วัด
พักในวัดนี่เนาะ
ครับพักในวัด เป็น ซึ่งต้นโพกับวัดนี่
บ้านหัวนา
วัดปลูกพร้อมกันเอ้ยต้นโพปลูกพร้อมกันกับสร้างวัด
เออ
นี่ต้นโพเก่าแก่สร้างเมื่อพ.ศ. 2090
จ้ะ
พ.ศ. 2090ครับโอ้หลายปีอยู่เลยคุณแม่
จ้ะ
พ.ศ. 2090นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน ตื่นเช้ามานี่คุณแม่นี่จุดนี้เนี่ยสวยงามมาก ช่วงหน้าหนาว นี่
โอ้ก็
ยก2 ขวดด้วยนะครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้น
<laughs> สาธุสาธุครับผม
ดูอะไรนู่นน่ะ
ยืดตัวตรงไว้ได้เลยนะครับรอรับพรจากหลวงตานะครับผม นี่ถ้าท่าน ยกไว้รอก็จะแบบนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเป็นพระธาตุดินแทน ซึ่งผมก็ไม่เคยขึ้นไปนะครับ เคยมาแต่ วัดศรีโพชัย ถ้านั่งไม่ได้ก็ยืนได้นะคุณแม่นะเอาขึ้นมาอีก ยืนได้นะครับสาธุครับผม ท่านบอกว่าท่านนั่งไม่ได้ครับ เตรียมยกไว้เลยนะครับยกไว้รอเลยนะครับ
คุณแม่ยกขึ้นเลยทั้งถาดเลย
ย
ไม่ไหวก็จับไปเลย
กทั้งถาดได้เลยคุณแม่ยกไหวไหม ยกทั้งถาดเลยคุณแม่
เอาถุงนั่นแหละ
ถ้า
เอาโจ๊กกันไว้ก็ได้ครับ
จับไว้แบบนั้นก็ได้คุณแม่จะได้ถวายทั้งหมดเลยสาธุครับผม ยกขึ้นไว้หลวงตาท่านจะขอรับให้เรานะครับเนาะ ตรงนั้นถ้าพี่ยกไม่ได้ก็จับรวมกันได้เพราะว่ามันหลายแพ็คเนาะ จับไว้นะครับตอนหลวงตาท่านธุดงค์มาถึง ครับขณะนี้ 10:49 น.นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์ มาถึงหน้าวัดศรีโพชัยแล้วนะครับ ซึ่งปี 63 ท่านเคยมาพักจำวัดที่นี่นะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ วัดศรีโพชัย ตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ศรีโพชัย ถ่ายไม่ทันไปแคปเอาตั้มดั้มซิ่งได้นะครับ YouTube ก็ได้เพจ Facebook ก็ได้นะครับ เนี่ยแต่ชอบนี่ข้างในเนี่ยวัดเก่าโบสถ์เก่าแก่ สาธุสาธุครับผม เปิดหมวกให้เด็กด้วยนะพี่เปิดหมวกให้เด็กด้วยนะหลวงตาจะให้พรครับผมอย่างนั้นแหละครับ
จับไปเลยครับ
น้ำยกได้ไหมครับถ้าน้ำยกได้ยกขึ้นนะครับ แต่ถ้ายกไม่ได้ก็จับไว้ได้อยู่ครับผม
ไหวบ่คุณแม่ไหวบ่
บ้านแสงพาตำบลแสงพาอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ บ้านแสงพานะครับชื่อบ้านตำบลก็ตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย นะครับ
ไม่ยังหนามข้างหลังนะเอาออกก่อนได้ป่ะ
ฮะ
เอาออกก่อนได้ป่ะ
ใส่ ให้ตัวเล็กได้อะไรมาบ้างเนี่ยโอ้ มีกระชังด้วย
ยกขึ้นแล้วคุณแม่
หลวงตามองดู ฮะ มีปลา มี <laughs> มีปลาด้วยครับ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น สาธุครับผม ยกน้ำด้วยนะคุณแม่นะยกน้ำด้วยนะครับ พวงมาลัยน้ำยกขึ้นเลยครับ
ยกขึ้นครับตอนไหนถวาย
ยกก่อนนะครับในกล่องนี้เป็นอะไรครับนี่ในกล่องนี้ไหมครับ อ๋ออาหารเสริมนะครับถวายใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับ
ของอะไรครับ
ไอ้ตัวนั้นไม่ได้ถวายครับถวายในมือพี่ อ๋อ ไม่กล้าบอก สาธุสาธุครับ จุดนี้เป็นโรงเรียนแสงพานะครับ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ อันนี้ก็เป็นจุดเป็นวิวนะครับที่สวยนะครับนี่ เหมือนท้องฟ้าครึมๆ นี่คือบรรยากาศด้านบน นะครับ